ครับท่านผู้ชมครับ บรรดาพี่น้องนักลงทุนทั้งหลายก็ พิจารณาเอาครับว่าท่านจะเลือกใครรักใครครับ กองกลางก็มีอยู่ 8,000 บาทนะครับ ได้เสียแล้วครับคู่นี้ สมิงเอกแดง น้ำเงินซุปเปอร์บิ๊ก ดูแกขวางหน้าแหงนหน้าหงายเลยทีเดียว ต้องไปศึกษาวิธีแก้ลูกขวางแก้ยังไงครับเพราะว่ามวยไทยนี่เขาบอกว่ามีลูกแก้ลูกกันนะครับ
คู่นี้ เป็นหน้าที่ของสมิงเอกศักดิ์เจ๊ดวงอะไหล่ซิ่งนีแดงนะน้ำเงินซุปเปอร์นิกลูกแม่ปราณี มากันที่2,200กับ5ยก ที่10,000คู่ต่อไปก็อยู่ในสภาพที่พร้อมนะคะเพชรบัญชากับอ๋อมแอมคู่7บนเวทีนี้ไปกับ 8,000 8,000 กับ5ยกนะคะ ส่วนคู่ต่อไปก็ลงตัวกันแล้ว 5,000 เพชรบัญชากับอ๋อมแอม ตอนรับแฟนหมัดแฟนคู่มวย ลอยกระทงโซนอำเภอโพไซโซน สีเมืองใหม่โอ้ต้อนรับคุณเพลงครับ น้ำเย็นๆให้กับผู้บรรยายขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันวันที่ 24บ้านคำหนำแท่งตาลสุม5ยกนะคะบนเวทีนี้ยก2
คนนี้ต่อยกันเป็นคู่ที่6นะครับ5ยก5ยก ถ้าเรียกแล้วรีบขึ้นรีบต่อยเลยนะครับคู่แรกๆนี่เดี๋ยวคู่สำคัญมาจะยาวนะครับ
แต่คู่สำคัญมาแล้ว คู่ต้นกล้ามวยไทยนะคะก็ต้องถอยไปก่อนไปต่อท้ายคู่สำคัญสำคัญให้ท่านได้รับทราบว่าในช่วงนี้นี่ท่านต้องเตรียมตัวให้ไว เตรียมตัวตามที่เราบอกนะคะว่าคู่ไหนอยู่คู่ไหน
ตัวต่อไปก็เตรียมขึ้นเวทีนะครับเพชรบัญชาสิทธิ์เสมอน้อยจากออมแอมสอสุวรรณ 5,000 บาทนะครับ จับพลิกจับเท คุณเอี่ยวบุญมีสายเสนา ทีมงานสิทธิ์ต้องสู้ทีมงานศักดิ์ดวงอะไรซิ่ง26ก็จะรีบเปรียบมวยนะครับหัวหน้าคณะที่ อบต.หนองขอนนะครับ พักสักครู่
รอดักเลยรอดักเลยรอดักเลย
ยกที่3นะครับ ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว ออกอาวุธเอาให้รู้ไปเลย ว่าใครเก่งกว่าใครกันแน่ ของจริงต้องมาแล้วยกนี้ ไม่มีเยอะแยะแล้วโอ้โหแกเตะหนักเหลือเกิน แม่ สมิงเอก สมิงเอก ล็อกกัน กอดกันแบบแน่นเลยเอาตี ซุปเปอร์บิ๊ก ซุปเปอร์บิ๊กก็โต้เหนียวครับ สมิงเอกก็ขยันครับ
ต้อนรับท่าน สารวัตรโล่เงินด้วยนะคะโปรโมเตอร์ ทีมงานวันที่ 8 ธันวาคม บิ๊กไนท์สำโรงนะคะ8 ธันวาคมตลาดบิ๊กไนท์สำโรง
โอ้
ต้อนรับหลายๆโปรโมเตอร์ค่ะ ช่วงนี้ต้องเดินสายแล้ว
37 คู่ครับโอ้ดูกันเต็มอิ่มแล้วครับ
ไม่เหตุขักแท้
ฟ้าสังหารดาวรุ่งสันติราชเจอเพชรนาเรียง สายตรวจพิทุพลพรหมปราบสอเทพพิทักษ์ด้วย ไปจะเรียนไปช่วยสารวัตรโลกเงินนะครับ8 ธันวาที่บิ๊กไนท์อำเภอสำโรงครับ เอาแล้วล็อกออกหลังตีแล้ว นี่ พยายามโต้เหมือนกันครับนี่ซุปเปอร์บิ๊ก
8 พันกับ5 ยกนะคะคู่นี้8,000 กับ 5 ยก
มาด้วยพร้อมกับเสี่ยเอ
ยกที่สี่ค่ะยกที่สี่
เดี๋ยวจัดคราวหน้าผมคงไม่ติดที่อื่น เสี่ยเอ แล้วก็หมอหญิงคนสวยของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไปดูถึงด้วยนะคะ
เอาละครับคึกคักแล้วครับยกนี้ ตลาดหลักทรัพย์ว่ายังไง
มันจะตายแล้ว
ยกสี่ยกสี่ สมิงเอกซุปเปอร์บิ๊ก ซุปเปอร์บิ๊กสมิงเอก ไปดีไปได้ โอ้โหเตะหลุด หลุดบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับ